สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมตั้มนะครับ TK Auto Car 2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะผมจะมาแนะนำรีวิวรถเก๋งยอดนิยมนะฮะประหยัดน้ำมันมากๆ แต่อัตราเร่งดีนะครับ พร้อมด้วยชุดแต่งรอบคันนะฮะ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจากเจ้า TOYOTA Vios ปี 2017 คันนี้นะฮะ และที่สำคัญเลขไมล์ยังน้อยมากๆ เพียงแค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะหล่อตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับ สังเกตว่าจะมีเปลี่ยนล้อแม็กด้านข้างด้วยนะครับ เป็นแม็กขอบ 15 นะครับ ยางใหม่ เลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลก็จริงแต่ยางเนี่ยเปลี่ยนมาแล้ว 1 รอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ด้านรอบคันนะฮะจะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันดำตัดแดงนะฮะดีไซน์โดย เพรสติโดนะฮะสวยมากๆเลยนะครับ เป็นชื่อสำนักชุดแต่งนั่นเอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสภาพเนี่ยเขาเรียกว่าน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียว แต่ราคาถูกกว่าป้ายแดงถึงเกือบ 300,000 บาท ตัวนี้ถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ยต้องอยู่ประมาณ 600,000 กว่าเกือบ 700,000 นะฮะ TOYOTA Vios 1.5e นะครับเกียร์ออโต้แต่สำหรับราคาหน้าร้านของเราเนี่ยเราตั้งแค่ 399 เท่านั้นนะครับว่าถูกแล้วนะ แต่สำหรับคนที่ดูคลิปจนจบและกดแชร์ลงไป ผมจะให้ส่วนลด พิเศษอีกนะฮะ ส่วนจะได้ส่วนลดเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราดูรถส่วนอื่นๆประกอบไปก่อน ของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะฮะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ Dual VVTi นั่นเองนะครับก็คือควบคุมทั้งวาล์ว IDI เสียทำให้อัตราเร่งเนี่ยดีขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับสังเกตนะครับตัวนี้นะฮะไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะฮะน็อตทุกตัวเดิมสนิทนะครับ ตัวนี้นะครับสภาพน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ กว้างมากนะครับที่เก็บของด้านหลังนะฮะมีถาดท้ายของโตโยต้าปูเข้ารูปนะฮะเวลาน้ำหกอะไรหกก็คือสามารถเช็ดได้เลยนะครับกว้างมากๆเลยนะครับยางอะไหล่นะครับแม่แรงนะครับเปิดให้ดูเลยนะครับมีครบหมดนะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะครับยางอะไหล่ คุ้มมากๆครับคันนี้ใครได้ไปนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองรถกันเลยครับ ยังประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ สามารถเติมเชื้อเพลิงได้หลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 นะฮะ E20 และที่สำคัญ E85 ก็เติมได้ถูกมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยมีแอร์แบ็กคู่นะครับ ระบบเบรก ABS ครบหมดเลยนะฮะ ถือว่าให้อัตราการเร่งตอบสนองดีมากๆ เดี๋ยวเราลองเหยียบกันดู โอ้โห รอบมาจริงๆครับ ถือว่าเหยียบปุ๊บนี่ตอนนี้ถึง 100 กิโลนะ เหยียบไปแค่แป๊บเดียวเองนะฮะ 3-4 วิเอง ถือว่า ตอบสนองดีมากๆเลยนะฮะ ขับดีมากๆเลยครับ และสำหรับท่านที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ Vios 1.5E ปี 2017 นะครับ ผมให้ส่วนลดสำหรับท่านที่กดแชร์คลิปของเราออกไปนะครับ ให้ส่วนลดอีก 30,000 บาทเลยทีเดียว ราคาตอนนี้นะฮะจาก 399 นะครับ ว่าถูกแล้วนะครับ ป้ายแดงนี่อยู่เกือบ 700,000 นะครับ เราขาย 399 และให้ส่วนลดอีก 30,000 จะเหลือแค่ 369,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ผ่อนวันละ 200 นิดๆ ตกเฉลี่ยเดือนละประมาณ 7,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และนัดเข้ามาดูรถตัวจริง ได้ที่เบอร์ผมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน
Everybody shake it, baby.